วันนี้ค่ะมดนะคะก็จะมาเปิดบ้านทำ home tour กันเองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับมดเหมือนเดิมนะคะในช่อง Mod Napapat นะคะแต่วันนี้นะคะช่องเราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการทำ home tour ครั้งแรกของบ้านหลังนี้หลังจากที่ดิฉันก็คืออยู่บ้านหลังนี้มาประมาณแบบ3ปี ใช่จ้ะ3ปีแล้วฉันเพิ่งมาเปิด home tour กันก็ตื่นเต้นกันนิดนึงเนาะเพราะว่าคือบ้านแบบก็อยากให้เสร็จเรียบร้อยอะไรนิดนึงก่อนที่จะเปิด home tour กันพูดกันเยอะแล้วเข้าไปกันเลยดีกว่าตามมา มาเริ่ม
ก็วันนี้เดี๋ยวจะมีคำถามมาถามพี่มดนะ
โอ้โห
มันจะมีทั้งหมด108คำถามวันนี้พี่มดจะตอบไหวไหม
108คำถาม
ใช่
วันนี้จบหรือเปล่าก่อนกับพี่น้องค่ะ108คำถามเนี่ย
คำถามแรกคือทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจทำคลิปโฮมทัวร์ครั้งแรก
อย่างที่บอกไปว่าคือเราอ่ะก็คืออยู่บ้านหลังนี้มา3ปีบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่เรากับทิวเนี่ยคืออยู่ด้วยกันแล้วก็ที่ตัดสินใจมาเปิดเพราะว่าหนึ่งก็คืออะไรหลายๆอย่างมันเข้าที่เข้าทางลงตัวเรียบร้อยแล้วเพราะว่าช่วงแรกๆที่แบบเราซื้อมาแล้วเราอยู่เนี่ยเรากลัวแบบเอ้ยเดี๋ยวเราจะมีต่อเติมตรงนู้นตรงนี้จะเพิ่มอะไรไหมอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่เปิดจนกระทั่งตอนนี้เรารู้สึกว่าแบบตอนนี้มันลงตัวแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางหมดแล้วก็เลยเปิดซะหน่อย
บ้านหลังเนี้ยใครเคยมาบ้าง
พ่อแม่เราพ่อแม่ทิวพี่น้องทิวแล้วก็แบบเพื่อนบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็โฟ
พี่โฟเคยมา
ใช่โฟเคยมา
เคยมาบ่อยไหม
บ่อยปะวะ
บ่อยแหละ
บ่อยนะมาถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าเกิดแบบวันไหนที่เรามีจะถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันหรืออย่างเงี้ยก็คือมาบ้านเราบ้างไปหาโฟบ้างแต่แบบเอาจริงๆนะคือโดยปกติแล้วอะ
เราก็จะเป็นฝ่ายบังคับโฟให้มาที่นี่
เพราะว่าคือโดยส่วนตัวเราเป็นคนที่ค่อนข้างติดบ้านเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแบบออกไปเจอโลกภายนอกสักเท่าไหร่เราก็เลยจะแบบให้โฟแบบมาหาหน่อยมาอยู่แบบมาที่บ้านเนี้ยมันสะดวกสบายเราดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสรุปว่าบ้านหลังนี้คือเรือนหอใช่ไหม
เรือนหอสิตาจะเหลืออะไรละตาคิดว่าไง
แล้วบ้านหลังนี้อยู่กันกี่คน
สมาชิกมีทั้งหมด3คน2หมา1รวมไป3เลย
ทำไมถึงใช้เวลาตกแต่งบ้านถึง3 ปี
เรารู้สึกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราแบบอยากจะแต่ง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 แล้วยัดทุกอย่างไปอ่ะแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าแบบเสียสเปซตรงนั้นไปเราเลยรู้สึกว่าค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ยคือเราอ่ะก็ไปดูหลายโครงการนะคือดูแบบดูหลายที่ดูหลายทำเลใช่คำนี้ว่ะเลือกเยอะมากแต่สุดท้ายก็คือมาจบที่นี่ของ AP ซึ่งที่นี่คือเหมือนแบบตอบโจทย์กับเราตอบโจทย์กับอะไรหลายๆอย่างคือทั้งเรื่องของสเปซที่มันกว้างขวางมากๆเพราะว่าตอนที่เราจะเลือกซื้อบ้านนะเรามีในใจอยู่ว่าเราก็คืออยากจะเลี้ยงสุนัขการที่เราจะเลือกซื้อบ้านที่มีสเปซที่แบบมีสวนซึ่งสนามหญ้าคือฉันก็ไม่ได้จัดสวนอะไรนะจ๊ะคือสนามหญ้าที่ฉันมีเนี่ยก็คือเป็นแบบพื้นที่วิ่งเล่นของสุนัขฉันอะไรเงี้ยก็คือทำอะไรได้เยอะอะไม่ว่าจะแบบชวนเพื่อนมา hang out หรือว่าแบบจะบาร์บีคิวกัน sweet moment กับแฟนเราอะไรเงี้ยมันก็ได้อะ
มดเป็นคนติดบ้านมากแค่ไหนถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์
98-100% อะจะออกจากบ้านก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นจริงๆหรือว่ามีธุระจริงๆหรือว่า
ทิวชวนว่าแบบไปกินข้าวร้านนี้กันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเดทก็อาจจะมีบ้าง
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คืออยู่บ้านสบาย happy
แล้วทิวล่ะเป็นคนชอบอยู่บ้านเหมือนกันไหม
โอ้โหจะเหลือเหรอโชคดีที่ไลฟ์สไตล์เหมือนกันที่ว่าติดบ้านไม่ค่อยออกไปไหนไม่ค่อยอะไรมากมายส่วนใหญ่ก็คืออยู่บ้านแบบดูหนังทำนู่นทำนี่การอยู่บ้านของเรามันก็ไม่ได้น่าเบื่อมันก็แบบมีกิจกรรมทำอย่างที่บอกไม่ได้รู้สึกอึดอัดไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
เดี๋ยวโชว์ไอเดียที่ใช้ Space and Functional ที่ Proud to present หน่อยได้ไหมว่าเป็นมุมไหน
ส่วนใหญ่แล้วอะมุมที่เราแต่งมุมที่เราจัด space เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุมที่แบบเราอยู่กับทิวเป็นมุมที่แบบใช้เยอะที่สุดของบ้านเลยก็ว่าได้ก็อย่างเช่นมุมนี้ที่เป็น living room อย่างตรงเนี้ยมุมทีวีของเราอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อเติมขึ้นมาให้พื้นที่ตรงเนี้ยมันดูโล่งที่สุดแล้วก็มีที่ติดทีวีได้แล้วก็ตั้งคอมพิวเตอร์ได้ด้วยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะซื้อโต๊ะคอมแยกมาอีกเราต้องหาพื้นที่มาตั้งอีกหรืออะไรอีกเราก็เลยเอามุมเนี้ยเป็นมุมแบบ entertainment ของเราไปเลยแล้วก็มันจะมีประตูกั้นระหว่างโถงทางเดินกับห้อง living room ไอเดียเนี้ยเป็นไอเดียของทิวเพราะว่าตอนที่เรากำลังจะเริ่มแต่งบ้านอะทิวก็มองแล้วว่าตรงเนี้ยมันมีแอร์ตัวใหญ่อยู่ถ้าสมมุติว่าเราอยากที่จะประหยัดค่าไฟเราควรจะมีฉากกั้นที่ไม่ให้แอร์เนี่ยมัน flow ออกไปข้างนอกก็เลยทำประตูปิดเป็นประตูกั้นสามารถแบบเปิดปิดได้ง่ายๆอย่างเงี้ยก็จะมีตรงประตูครัวที่เราทำเพิ่มเพราะว่าอยากจะให้พื้นที่บ้านเนี่ยที่ space มันดูกว้างอยู่แล้วอะสามารถทำให้กว้างขึ้นไปอีกได้โดยการที่เปลี่ยนประตูจากประตูเปิดปิดธรรมดาเป็นประตูเลื่อนแล้วทำให้มันเป็นกระจกมันก็จะได้ดูโปร่งมากขึ้นแล้วก็ข้างบนน่ะก็จะเป็นห้องเรื่องของห้องสตูดิโอซึ่งห้องสตูดิโอของเราเนี่ยเราเพิ่งจะมาแบบ decorate ตอนหลังเพราะว่าอย่างช่วงหลังเราเริ่มทำ YouTube มากขึ้นเราก็เลยก็มีการจัดฉากแต่งห้องอะไรมากขึ้นแล้วที่สำคัญที่เราชอบมากๆเลยก็คือว่าแสงธรรมชาติมันดีมากแกคือฉันแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะคือเราก็อาจจะมีแบบมีไฟหน่อยเผื่อว่าแบบวันไหนที่แสงธรรมชาติก็อาจจะทำร้ายเราโดยการที่ว่าแดดก็คือไม่มีหรือว่าวันไหนฝนตกหรือว่าอะไรก็ตามก็คือห้องข้างบนก็จะเป็นห้องสตูที่แบบเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรมาก
แล้วมดทำกิจกรรมอะไรที่มุมหลังบ้านบ้าง
มุมหลังบ้านหรอมีวิ่งกับหมาอย่างเดียวเลยอะแต่อย่างที่บอกตอนแรกว่าเรารู้จุดหมายของเราอยู่แล้วว่าการที่เราเลือกบ้านหลังนี้เพราะเราอยากเลี้ยงสุนัขเราก็คิดแค่ว่ามีพื้นที่ให้แบบเราได้วิ่งกับสุนัขแบบได้เต็มที่แบบเต็มที่ 100% ทุกตารางนิ้วทุกตารางเมตรทุกหย่อมหญ้าก็คือได้วิ่งกับหมาแน่นอนอะไรเงี้ย
แล้วเดลต้าชอบมุมหลังบ้านมากไหม
เดลต้าชอบหลังบ้านมากคือนางตัวใหญ่มากการที่จะมีพื้นที่แบบกว้างๆโล่งๆให้นางได้วิ่งเงี้ยคือนางก็คือ happy นางก็คือ love มาก
มุมสตูดิโอเนี่ยตกแต่งเองหรือเปล่า reference มาจากไหน
บ้านหลังเนี้ยห้องมันเยอะมากมันต้องมีสักมุมแล้วแหละมันต้องมีสักมุมไหนมุมหนึ่งที่มันต้องเป็นห้องของเราในการทำงานเป็นสตูดิโอของเราเราก็เลยไปเลือกห้องชั้นบนที่มันโดนแดดช่วงบ่ายๆเพราะว่าการทำงานของเราก็คือช่วงบ่ายเช้าเช้าฉันไม่ตื่นจ้ะ
มุมห้องครัวเนี่ยอยู่ในไอเดียการใช้ Space and Functional ไหม
คือจริงๆอ่ะครัวที่แบบเราได้มามันก็คือโอเคแล้วอ่ะมันก็คือโอเคเลยอ่ะแต่ว่าทิวก็คือมีความแบบ moment อยากทำอาหารเนาะอะไรเงี้ยเราก็แบบอยากทำบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะต่อเติมขึ้นมา ให้มันดูแบบใช้สอยแบบได้สะดวกมากขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วใครเป็นคนคิดไอเดียต่อเติมครัว
ช่วยกันหา reference ไอเดียที่เรากับทิวหากันมาก็คือไอเดียเหมือนกันเลยให้มัน functional มากที่สุดแล้วก็สามารถมีมุมที่แบบเก็บของได้ไม่ได้ทำให้มันดูแบบรกหูรกตาจนมากเกินไปอะ
แล้วเป็นคนเข้าครัวบ่อยไหม
คนที่เข้าครัวบ่อยอะก็คือจะเป็นทิว
แนะนำเมนู healthy ที่ชอบทำ
เราอ่ะเป็นคนที่ชอบกินแพนเค้กเราเป็นคนชอบกินแป้งเว้ยเอาพูดตรงๆฉันเป็นคนชอบกินคาร์โบไฮเดรตมากๆแต่ว่าการกินคาร์โบไฮเดรตเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีถูกปะไป search ตาม YouTube ว่าแบบทำแพนเค้กที่มันไม่อ้วนอ่ะใช้แค่แบบพวกข้าวโอ๊ตไข่กล้วยแค่นี้อยู่ท้องแล้วก็ healthy ด้วยไม่อ้วนด้วย happy
ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมุมไหนคือมุมโปรดที่สุดในบ้าน
มุมนี้เป็นมุมที่แบบเราได้ใช้งานมากที่สุดแล้วใช้แบบ activity หรือว่าใช้ space พื้นที่ตรงข้างล่างให้ได้คุ้มค่ามากที่สุดแล้วที่สำคัญคืออยากจะแบบมีเวลาแบบให้กันแล้วก็ให้กับเดลต้าด้วยน้องหมาด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ได้ใช้มากที่สุดก็คือตรงนี้ก็คือดูทีวีดูซีรีส์ whatever นั่งทำงานตรงนี้ space ตรงนี้คือจบแล้วคือง่ายมาก
งั้นพูดถึงความสุขของคนติดบ้านจนต้องทำ home tour หน่อย
เธอการอยู่บ้านมันสบายมากนะเว้ย
คือมันแบบมันดีอ่ะคือเปิดแอร์ฉ่ำๆอยู่ในบ้านอ่ะ
งั้นให้มดชวนเพื่อนๆมาเป็นเพื่อนบ้าน AP หน่อยได้ไหม
การที่แบบได้เลือกโครงการดีๆเรามาอยู่ AP อย่างเงี้ยที่เราชอบเลยอะ space ของบ้านที่กว้างขวางและอีกเรื่องนึงที่เรารู้สึกโอเคเลยก็คือสังคมเพื่อนบ้านคือดีมากอะคือเอางี้นะเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าแบบนี่คือ AP แบบซื้อบ้านให้ฉันหรือเปล่าเนี่ยเปล่านะจ๊ะนี่คือฉันซื้อเองฉันจ่ายเงินเองฉันอยู่ของฉันจริงๆมา3ปีนะจ๊ะขอโทษการที่จะแบบอยู่ดีมาพูดอะไรได้เนี่ยก็คือมันดีอะไรหลายๆอย่างมันดีเราก็เลยแบบกล้าที่จะพูดออกมาว่าแบบมันดี
สรุปแล้วอ่ะคิดว่าตัวเองตัดสินใจถูกไหมที่เลือกบ้านหลังนี้ของโครงการ AP
คิดว่ายังไงพูดมาขนาดเนี้ยดีเรารู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากๆ
โอเคในอนาคตมีแพลนจะแต่งบ้านเพิ่มไหม
เอาจริงๆบ้านอ่ะมันก็อาจจะต้องมีเพิ่มเติมอะไรแหละแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าการเพิ่มเติมมันก็ต้องใช้เงินเนาะก็อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากจะสปอนเราเพิ่มไหมก็แล้วแต่
ตอนเนี้ยยังไม่ได้เปิดห้องนอนเลย
Bedroom tour สินะเอางี้แล้วกันชาวเน็ตถ้าอยากดูคอมเมนต์มาถ้าคอมเมนต์เยอะจะเปิดให้แต่ถ้าคอมเมนต์ไม่เยอะไม่เปิดจ้ะหมดเถอะไม่สามารถจริงๆ108เอาแค่นี้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด sub กด sub ไปด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยแล้วก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆของโฟร์มดดูว่าท่าเต้นอะไรยังไงเพราะว่าคอนเสิร์ตกับนี้ก็คือ15 ตุลานี้แล้วแกก็คือจะคอนเสิร์ตแล้วนะอ่ะแยกย้ายไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน